ครับวันนี้จะมาคุยในเรื่องของเกษตรอีกรอบหนึ่งนะ ก็พอดีมีหลายๆคนถามนะว่าเกษตร จากการที่เราลงไปทำงานเรื่องของเกษตรไปคุยกับเกษตรกรเป็นอย่างไรบ้างนะก็มีการตอบรับเป็นอย่างดีนะในการที่เราได้ไปแก้ปัญหาให้กับเกษตรกรไม่ว่าเรื่องของ ต้นพืชไม่กินปุ๋ยหรือดินดินเป็นกรดนะครับนะดินเป็นกรดเป็นด่างหรือ ทำให้แมลงนะครับนะแมลงเนี่ยน้อยลงนะแมลงน้อยลงเนี่ยเราก็ได้ไปทำนะฮะก็ได้ไปคุยกับเกษตรกรแล้วก็ไปแก้ปัญหาเรื่องราวเหล่านี้ให้กับเกษตรกรหลายๆคนนะมันก็ทำให้เราเนี่ยได้มีโอกาสนะได้มีโอกาสเลยที่ได้ไป ช่วยเหลือนะครับในเรื่องของการลดต้นทุนด้วยนะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเกษตรกรต้องการ ลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตนั้นวันนี้นะอะมิโนพัทเนี่ยเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งเลยเดี๋ยวมาดูนะครับว่าวันนี้ ผมจะให้ดูนะครับคนที่เขาได้ทด ได้นำอะมิโนพัทนะฮะเอาไปใช้แล้ว ชอบอย่างไรจนเกิดการฉีดนะครับนะสองครั้งสามครั้งนะเรียกว่า ใช้จนตัด อย่างข้าวนะครับใช้จนตัดเลยหรือ พวกพืชผักทั่วๆไปนะก็เรียกว่าใช้ได้ผลดีทีเดียวไม่ว่ามะเขือไม่ว่าแตงไม่ว่า ผักอื่นๆนะอันนี้ กล่องเดียวจบครบทุกพืชเลยไม่ว่าพืชเศรษฐกิจหรือว่าพืชล้มลุกนะสามารถที่จะใช้ได้เลยจริงๆครับ นะครับตัวอะมิโนพลัสนะครับนะอะมิโนพลัสกับตัวสารโพลิเมอร์นะครับนะที่ผสมกันเนี่ยอีกรอบหนึ่งนะครับจากที่ฉีดไปแล้วครั้งก่อนนะประมาณสิบห้าวันนะสิบห้าวันได้นะไม่น้อยนะ สิบห้าวันนะฮะ เอ่อเราก็มาฉีดซ้ำเพราะว่าใช้แล้วเอ่อดีนะครับ ก็เลยฉีดซ้ำแต่ตอนนี้ใช้ยาฆ่าแมลงด้วยนะครับนะ ตัวใช้ตัวฆ่าแมลงผสมด้วย
ที่เดินตามมันไปส่องกระถงที่ว่าเป็นอันนี้
นะครับ นี้ใช่ไหมฮะตัวอะมิโนพลัสจ้าอะมิโนใช้เป็นยังไงบ้างครับพี่ยาวใช้เป็นยังไงบ้างครับ
ใช้ดีแล้วก็แตกต่างที่ว่าก็ไม่ได้ฉีดอ่ะ
ครับ
อ่าพอฉีดแล้วมันจะงามรากเลิกยาวดี
ครับจะ เริ่มที่ฉีดนะครั้งที่สองนะครั้งที่ครั้งอ่าครั้งที่หนึ่งเนี่ยผ่านไปเนี่ยประมาณสิบห้าวันนะก็เงินนี้ครั้งที่สองในการฉีด ในนาของพี่เยานะนี่นะครับ โอ้โห
อันนี้ไล่
นี่มาไล่เหรอ
ไล่มะนาวนะคะ
ครับ
แต่ว่ามาแอบเก็บตำลึง
อื
น่ากินมาก
ม
เขายังไม่ได้ฉีดยาเก็บได้
อืมนี่มะนาวเขาใช่ไหม
ใช่ครับ
มะนาวกี่เดือนแล้วเนี่ย
ปีประมาณปีหนึ่ง
ปีหนึ่งโอเค ครับ
ไปดูไล่ที่ลิฟต์สิ
ข้างบนนู้น
ไอเนี่ย
ข้างบนน่ะจะย้ายไปทางนี้
ทุเรียนน่ะเขาไม่ใช้
ท่อนนี้จะสวยกว่า
บนนู้น บนนู้น
ใช่
ล็อกนู้น
อ๋อล็อกนู้นใช่ไหมครับ
ใช่ ไม่ใช่ล็อกนี้นะ ล็อกนู้น
นี่ฮะนี่จะ
อัม ก็บอกแฟนไปแล้ว อัมใช่ไหม ชื่อคุณอาอัมพันธ์
อืม
นี่
อืม อะไรนะฮอ
ใช่ คุณอาเก็บให้
อืมเอามะนาวมาเลยมั้ย
มาไล่มะนาว
จะรู้ไหม ตัดไหวเว้ย
อืม
นี่แมลงเปล่า ไป
นี่สารอะมิโนพัทนะครับเราจะใส่เลยครับ มีการล้างซองด้วยนะฮะ
แบบกินไอ้นี่ไงรู้ไม่น่าต้องล้างของใช่มันติดอยู่
<laughs> นะฮะ นี่นะฮะ สองช้อนนะครับนะ
นี่เมียตาแดงคนชั่วอย่างนะ
อ่าโอเค
ที่เขาว่าเป็นอะไรนะ
นะฮะเราจะฉีด
ทั่วแล้วมั้งเห็นหา
เหรอ
ในนาข้าว
ไข่แดงหาผักบุ้งกินอยู่อ่ะ
เหรอ
อืม
<laughs> มากินผักบุ้งนะฮะ
หรือเปล่า
สารอะมิโนพัทนะครับนี่ เราจะเห็นเลยนะฮะว่าช้อนดูช้อนก่อนนะครับนะเพื่อนๆจะดูช้อนก่อนนะพอบอกว่าสองช้อนไม่ใช่ช้อนแกงนะครับไม่ใช่ช้อนโต๊ะนะครับนี่ช้อนเท่านี้เองนะสองช้อนเล็กๆนี่เลยฉีดครับ นี่ฉีดครั้งที่สองนะครับนะก็ตรงนี้ฉีดครั้งที่สอง สารเพิ่มประสิทธิภาพนะอะมิโนพัทของเราเนี่ย ในการฉีดนะทุกๆครั้งนะ อันนี้ฉีดอะมิโนพัทกับสารโพลิเมอร์คือสารจับใบแค่สองตัวนะครับนะแค่สองตัวเท่านั้นไม่ได้ผสมยาฆ่าแมลงไม่ได้ผสมอะไรเลยนะก็จะทำให้เรารู้เนี่ยดูนะครับว่าเอ่ออันนี้เป็นร่องร่องที่สามนะครับร่องที่สามเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเพื่อนๆครับ วันนี้ผมพามา ไร่มะเขือที่ฉีด อะมิโนพัทไว้วันนั้นนะเพื่อนๆจะเห็นนะครับความแตกต่างจากวันนั้นนะฮะลองดูให้ดีนะครับว่าวันนั้นเนี่ยใบเนี่ยมันจะแตกต่างเลยแต่วันนี้ใบเขาจะเอ่อเห็นภาพ นะแต่วันนี้ ฝนตกหนักนิดนึงนะฮะตกหนักทีเดียวหนักเอ่อได้เยอะเลยนะครับวันนี้ก็อยากให้เพื่อนๆได้ดูเนี่ยฮะ เอ่อพรุ่งนี้นะครับนะพรุ่งนี้เอ่อเขาเจ้าของเขาจะเก็บแล้วนะ
เอาอันนี้ขึ้นได้ไหมคะเพราะว่าอันนี้มันเป็นผล อันเนี้ยค่ะเอาขึ้นได้ไหม
นั่นก็กองน้ำใส่ไปสิครับ
ฮะ
ใส่ไปเลย
ใส่ไปเลยเหรอ
ใส่ไปเลยเดี๋ยวเขาเอาน้ำเทมันก็จะออกไปครับ ครับตอนนี้มัน
สองพอไหมครับคุณ
อ่า พอครับพอครับโอเค
ต้องถ่ายวีโอด้วยเหรอ
อ่าถ่ายวิดีโอครับ
อ๋อไปออกช่องไหนได้บ้างไหมเนี่ย
ออกช่องหมดออกทุกช่องเลยครับออก จะเอาช่องชี้ช่องหาได้หมด <laughs> ฮะอ่าเราใส่อะมิโนพัทแล้วนะครับสองช้อนนะฮะ
สาม
อ่าเราใส่อะมิโนพัทไปสองช้อน
แล้วจะให้ช่วยแล้วมีไปสักสามคนกล่องนี่นะ
อ่าครับสองช้อนนะฮะอ่า
ไปลอง
ก็จะใส่ประมาณนี้นะฮะอ่า
ที่ไหนครับ
ครับ
ครับครับ
นี่อะมิโนพัทนะครับนะตัวอะมิโนพัทตัวนี้เลยนะฮะ
ไอ้ตัวนี้ยังไง
วันนี้เราได้เดินทางมาที่ ตำบลลูกค้าเลยนะครับวันนี้จากฝรั่งนะครับ ฝรั่งเนี่ยจากที่มีปัญหานะครับนะทางด้านต้นต้นเหลืองต้นแค่แกนนะครับนะไม่กินอาหาร มีปัญหาเรื่องของด้านกินปุ๋ยนะฮะแล้วก็เรื่องของการเจริญเติบโตวันนี้พัดมาเนี่ย
ใช้อะมิโนได้ใช้
ได้ เรียกว่าระยะหนึ่งนะครับประมาณหนึ่งเดือนเนี่ยจากต้นที่มันมีปัญหานะครับเหลืองแค่แกนแล้วก็ไม่ค่อยกิน ปุ๋ยนะฮะไม่ค่อยเจริญเติบโตแล้วก็เรื่องของแมลงนะครับนะสามารถแก้ปัญหาเรื่องราวเหล่านี้ได้และต้นไม้รอบๆนะครับนะก็เขียวชอุ่มไปด้วยการฉีดนะตัวอะมิโนพัทนะครับห้าร้อยฝาต้นนะฮะทั้งหมดเลยห้าร้อยฝาต้นแต่
ทั้งหมดเนี่ย
นะเราข้ามไปฝั่งนู้นไม่ได้ก็ ส่งให้เพื่อนๆเห็นอย่างนี้นะครับ ว่า ฉีดแล้วมันได้ผลตามที่ ชาวไร่นะชาวสวนเนี่ยต้องการก็เลยเกิดการซื้อต่อซื้อซ้ำนะครับขอบคุณมากครับ
เต็มร้อยไม่เต็มร้อยโอเค
ใช่ครับผมแต่ดีขึ้นไหมครับแต่ดีขึ้น
ก็ดีก็ดีขึ้นมา
ประมาณครึ่งหนึ่ง
ครึ่งอ่าประมาณนี้
จากที่เคยเป็นอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
อ่าสมมติว่าเราเคยใช้ของธรรมชาติทั่วไปที่เราใช้อยู่ไม่ว่าน้ำไข่หรืออะไรก็แล้วแต่แต่พอหลังจากฉีดตัวนี้เนี่ยจากปกติเนี่ยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาเป็นห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ
ใช่ไป
โอเคฮะเพราะว่ามันวันนี้เราเออแล้วพวกแมลงอะครับพวกแมลงพวกอะไรนี่โอเคไหมเออป้องพอป้องกันได้ไหมฮะ
เออพวกแมลงก็ถามว่า ตอนสมัยก่อนมันก็น้อยลงนี่มันก็น้อยลง
อ๋อมันน้อยมา
เราก็สรรหาเอาว่าเออมันใช่มันน้อยกว่าเดิมเราก็ต้องมันมันเออมัน
อ่ามันน้อยกว่าเดิมใช่ไหมฮะแต่เราเราก็ฉีดรวมกับของที่เรามีอยู่
ประสานกันเรื่อย
อ่าครับผม
ถ้าว่าปล่อยห่างมันจะมี
โอเคครับผมฉะนั้นเอ่อตรงนี้พอเรียกว่าเราเราพอเราใช้แล้วเราเกิดความประทับใจว่างั้นเถอะนะฮะ
ใช่ใช่
เราประทับใจมากกว่าที่เรา
มัน
เอ่อเราเคยซื้ออื่นๆมานะครับแต่ตัวเนี้ยเราประทับใจ ใช่ไหมฮะ
ใช่
โอเคครับผมแต่วันนี้อ่ะเดี๋ยวพี่ถือไอ้ตัวนี้หน่อยนะฮะโอเคนะฮะ ตัวนี้เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนะฮะ โพลิเมอร์นะครับนะตัวนี้ตัวตัวจับใบเพิ่มครับขอบคุณมากครับพี่ครับ
จะได้ได้เรื่องเหรอไม่ได้เรื่องก็ดูสิ ขั้นร้องก็ชีวภาพไม่ใช่ว่าจะฉีดแต่ในร่องนะผักทุกอย่างนี้ของทุกอย่างนี้คือไม่มีสารเคมีปะปนเข้ามาในบ้านเราเลย จริง การันตีได้
ตัวไปเทศผักชีที่อะไรนะ